สวัสดีครับ ผมนายณัฐพงษ์ตาเป้า วันนี้จะมาต่อ เอ้ย จะมาทดสอบคุณสมบัติของ JK Flip Flop with Preset and Clear นะครับ นี่นะครับ ตอนแรกก็เอา ห้า โวลต์เข้าที่ ขา ห้า นะครับ ขาเก้า เข้าที่ขา
วงจรต่อไป
ขาสิบเอ็ดนะครับ ขาสิบเอ็ด นี่นะครับ แล้วก็เอา
เออ
ขาสอง แล้วก็ขาสี่ขาสิบหก
แล้วก็ทาง
ขาสาม เข้าที่
ไอซีเจ็ดสี่สี่แปด
logic switch นะครับ
แล้วก็ไอซี
แล้วก็
สองเก้าสาม
เอาขาหนึ่งเข้าที่ port switch นะครับ push port push switch port switch
พัดสวิตช์
นี่นะครับ แล้วมาดู logic switch กันนะครับ นี่นะครับ ศูนย์
เนี่ยเหมือนกันเลยเนี่ย
หนึ่งศูนย์ ศูนย์ นะครับ
รอแล้ว
ได้หนึ่ง หนึ่ง นะครับ
ไอ้เชี่ย
ได้ หนึ่ง หนึ่ง ปุ๊บ ต่อไปก็เอา
ละ
หนึ่ง
เออเนี่ย
ศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ
คูณสามอะไร
หนึ่ง ศูนย์ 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 ได้หนึ่งศูนย์
คูณสาม
นะครับ
คูณสามมันต้องแบบห้องที่ใหญ่นะเว้ยห้อง
หนึ่งหนึ่ง
สามพันสี่พันอะไรเงี้ย
หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ก็ได้หนึ่งศูนย์
อันนี้ห้องสี่ร้อย
นะครับ แล้วพอมา
ห้องหนึ่งร้อยอ่ะเนี่ยไม่ได้สี่ร้อยเมตร
หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ได้ หนึ่ง ศูนย์ นะครับ แต่พอกด push switch push switch ก็จะได้ หนึ่ง ศูนย์ หรือ หรือ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ แล้วพอมา หนึ่ง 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 อีกรอบนะครับ กด push switch ก็จะได้ หนึ่ง ศูนย์ หรือว่า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ก็ได้ตามนี้นะครับ
อืมไพ่อย่างเยอะ
ขอบคุณครับ